ครับตอนนี้เข้ามาในวัดแล้วนะครับ เป็นขั้นที่3ครับ ตามขบวนมานะครับ ญาติพี่น้องเฮาก็หลายหลายครับพี่น้อง <laughs>
อย่าไปว่าจังซั่น
วานโลดวานโลดกัน เข้ามาในวัดแล้วนะครับพี่น้องเฮา หลายครับ มาร่วมบุญนำกัน สิมา เข้าสู่พิธีการครับ อุปสมบทนะครับ ขั้นข้างหน้าครับนาคเล็กครับ สิเวียน3รอบหรือบ่นะครับน่าจะ เวียน3รอบนะครับ ขั้นใดมาตรฐานเนาะ ขอบคุณน้องๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับเล่นตามรถ น่าจะเวียน3รอบนะครับ แบกบ่ ครับ วานละครับวานละครับ มาละครับโอ้ยมาแล้วมาแล้ว เออโอ้ยอย่าเอ้ยบ่ได้ครับแม่ มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้เลยนะครับ น้องก็ยืนรุ่นอยู่ยามใดสิว่ามาฮอดนี่เนาะน้องก็ยืนรุ่นอยู่ บ่ฮอดเลยบ่ฮอด โอ้ ไปแล้วทั้งพี่หมานบ่ครับ
ครับครับ
โอ้หมานอยู่เนาะ
หมานครับ
โอ
แบ่ง้ 20บ่ทันครับเมื่อกี้แบ่ง20บ่ทัน
ครับ บ่ หมาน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 
เมื่อกี้ว่ามันสิวานต้อง
แล้วพิธี ในโบสถ์แล้วนะครับ สามทหารเสือครับผม
เดี๋ยวเพิ่นก็ลงมาดอกใจเย็น
นั่งนั่ง เออ สาธุ
บ่หลายบ่มี หมดแล้ว
ได้แล้วบ่
ก็สิบอยลูก
สาธุ โอ้ เกาะชายผ้าเหลืองตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นครับ
อ๋อ ชายผ้าเหลืองเด้อครับ
มีเงินใส่ ใส่รูปเดียวเลยวันนี้
อยู่กับทีมงานซุมเฮาเมาละม่วนครับพี่น้องครับ มาไกลครับ จากนครสวรรค์นะครับ
เป็นอย่างเตรียมโต๊ะหรอบอกว่าตามมือนี่รอบเรายัง
ใช่นะ
ใส่ยัง
ไปใส่ไปใส่มันเหลียวลูกมันสิเก็บบาท ขอไปใส่
เพิ่นบ่ได้เก็บดอกบาทเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นจะยาม
ร่วมทำบุญแม่นะครับ บ่าวหนุ่มนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล นะครับ เป็นงานบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ บวชเพื่อ งานบุญแจกข้าวหา นะครับ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะครับ เก็บภาพมาส่งท้ายกันมื้อนี้ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ